สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สายล่ากันทุกคนครับ มื้อนี้ก็ได้มาพบปะเจอเจอกันอีกคือเก่าเลยพี่น้อง พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ครับ ทีมงานสายล่า ที่รักการยิงปลาทุกคนเนาะครับเนาะ ออกล่าคือเก่าเลยพี่น้อง หายิงปลาคือเก่าครับ ตามลำห้วยตะเทียนนี่นะครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องลำสะแทด ก็มานั่งอยู่ฟัง นี่ซ่อมเมืองซะก่อนพี่น้อง เอาครับพี่น้อง นั่ง จอบปลาคออยู่นี่แหละครับ โอ้ยลมก็แห้งคือเก่าเนาะ ปลาคอหน่อย ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ ยิ่งเบิดนะ ที่มีบ่ท่านนะ เสียงก็เจ้ามาตัด เอียงปกปกอยู่ทางใน ทางอุ้มไม้ขุดมันบ่ ติดตามมั้งครับ ฝูงปลาสูตรพี่น้อง คือลอยเบิดตนเบิดตัวเลยแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ ปลาสูตรเลยนะ ถือครับพี่น้องถือ โอ้ยรุดเลยว่ะ โอ้แต่ หลุดแล้วบัด ข้าเสียกแลนข้าวเดียว เนี่ยขาดปุดพะนะ โอ้ถึงมินมินเลยเด้อ หลุดแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ เอาของ เรียตะเก็ดพี่น้องเลย โอ้โห แบบใดวะ ว่า ว่าสูตร ถึกมินบ่ ได้แต่เก็ดพี่น้อง <laughs> บ่ได้อม ก็โดนหน่อยพี่น้องไม่อุ้มไม่ ปานว่าเล่นละ วานบ่ถึกพี่น้องถึกอยู่ แต่ปลาโดหน่อยครับ โอ้โห ตัวน้อยคักแท้ เกียบขามพี่น้อง โอ้ปลาโดน้อยครับโอ้ ใส่เงาข้อพอดีครับ โอ้ตัวน้อยๆพี่น้องเออ ใส่แก้ม อาจจะนี่คือแม่นแท้นะ แก้มหนึ่งพี่น้องปลาโดน้อย เอาครับพี่น้อง มานั่งเล่นอยู่กอไผ่ซ้ำครับ ปลายังอยู่หม้องเก่าเลยเด้อพี่น้อง อยู่ในกอไผ่ก่อน เดี๋ยวจะขึ้นไปยิงถึงกอไผ่พี่น้อง แต่บ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง พานหมูบ่ได้มามื้อนี้ หมุนผู้เดียว ถ่ายบ่ได้ครับถ่ายยาก น้ำก็ไหล ไปขออนุญาตไปยิงก่อน เอาครับพี่น้องลงมาแล้ว บ่อยากพักพี่น้องเอ้ย ขาดไปน้ำปลาอ่อนหลอดพี่น้องเอ้ย รีดขาด ถึงแห้งพอเลยผมไปดึงมันแห้งพอเลยพี่น้องเอ้ย ก็ขาดจำลูกว่ะ ปลาเป็นกิโลแล้วปลาคอใหญ่จำได้พี่น้องเอ้ย ปลาเป็นปื๊ด บ่หน่อยๆขึ้นช้างหลางอยู่ใต้กอไผ่โอ้ยเอาหยากอีหลีพี่น้อง โอ้ย ลูกเหี่ยม ไปน้ำปลาออดหลอดพี่น้องเอ้ย ตายแท้ๆบ่เหลือดอกปลาตัวนี้ โอ้ย ฮะ ได้แค่รุ่น เอาครับพี่น้อง เสียดายอยู่โอ้ย ปลาคอผมตัวน้อยๆเป็นกิโลไปแล้วครับ บ่ได้กินซ้ำ ลูกกระเสีย ไปน้ำปลาอ่อนหลอด โอ้ ไปครับพี่น้อง บ่ได้กินดอกมือนี่ <laughs> ปลาโดน้อยตัวเดียวนั่นแหละ คอใหญ่บ่ได้กินดอก ปลามันก็บ่ได้ดิ้นขาดหรอกวะก็คนไปแล้วไปดึงมันขาด เอ้ย เออเออเออ คักเถอะวะ คงได้ดีดอกก็ไผ่ก่อนนี่เนาะ ปลานี่อัศจรรย์เลยเด้อพี่น้อง โอ้ยโอ้มาช้ำใจ ฮะมามาแล้วพี่น้องมือนี่ <laughs> เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่นะครับ คลิปหน้ายังค่อยพอกันไหม เสียดายลูกเหี่ยมอยู่พี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง โอ้ ไป มือรุ่นมาแก่มือพี่น้องไปเข้าบ้าน